วันนี้จะไปลงเรือเที่ยวที่เขื่อนเชี่ยวหลาน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปลง เรือไปดูเขื่อนเชี่ยวหลานหรือว่ากุ้ยหลินเมืองไทยบ้านเรา ไปเลย เราเดินเข้ามาด้านในตรงที่เราจะซื้อตั๋วลงเรือนะทุกคนเราก็จะมาเจอกับตารางราคาแบบนี้ ราคาก็ไม่เท่ากันนะ เพราะว่าแต่ละแพมันอยู่ไกลต่างกัน ราคาเป็นราคาเช่าเหมาลำนะ จะมากี่คนเขาก็คิดราคาเดียวกัน เพราะว่าเขาคิดราคาต่อลำ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันแล้ว อันนี้ซื้ออาหารปลา ใช่สวยจังเลย โอ้ fish ป้าป้า see fish ไหม ปุ้งปุ้ง Steam fish with spicy sauce. จ๋าไปเลย
พี่ว่ายน้ำไม่เป็นนะพี่อยากจะบอก บอกไปก่อน
ในระหว่างที่ล่องเรือเขาก็จะมาจอดเรือให้เราพักตรงนี้นะ เราสามารถลงจากเรือได้เพื่อที่จะมาถ่ายรูปเช็คอิน แพนี้ชื่อแพนางไพร มีอาหารเครื่องดื่มขายแต่เราจะมาให้อาหารปลากัน อันนี้อาหารปลาเป็นเม็ดข้าวโพดนะ ปลาที่นี่กินเม็ดข้าวโพดแปลกมากไม่เคยเห็นเลยเป็นครั้งแรกปกติเราจะเห็นแต่
ปลาที่นี่มันกินข้าวโพด
เอ่ออาหารปลาทั่วไปเนาะ แต่ที่นี่จะเป็นเม็ดข้าวโพด แล้วดูน้องปลาสิ ปลาส่วนใหญ่เป็นปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนหางแดง ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะ ดู น้องคือเยอะมากเลย ที่นี่เขาก็มีกิจกรรมพายเรือคายักหรือว่าใครจะลงเล่นน้ำก็ได้นะ เพราะว่าก็เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาลงเล่นน้ำกันที่นี่เหมือนกัน บางคนก็นั่งแช่เท้า ได้เวลาโบกมือบายบายกันแล้ว อันนี้เอาบรรยากาศตอนขากลับเอามาให้ชมกันนะ คือที่เนี่ยมันสวยมากเลยทุกคนหลังจากที่เห็นวิดีโอที่ผ่านมาเนาะ คือน้ำมันจะเขียวใสมากตัดกับเกาะที่เป็นภูเขาอะ ภูเขาขึ้นระหว่างน้ำตัดกับผืนน้ำคือดีมากเลยทุกคนบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศถึงว่าเขาให้ฉายาว่ากุ้ยหลินเมืองไทย ก่อนจากไปเราขอฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เราช่วยกดไลค์กด Subscribe ไว้วันหลังเราไปที่สวยๆเราจะถ่ายมาให้ชมใหม่วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย